สวัสดีค่ะป้าเอนะคะ สุภาพิทูลค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาจีนได้อย่างง่ายดายนะคะ กับหนี่ฮุ่ยเจียงโกหยู่มา คุณพูดจีนกลางได้ไหมนะคะหนี่ฮุ่ยเจียงโกหยู่มา คุณพูดจีนกลางได้ไหม ภาษาจีนไต้หวันเรียกว่าโกหยู่นะคะ ภาษาจีนไต้หวันเรียกว่าโกหยู่ เราจะไม่ใช้คำว่าจงเหวินนะคะ จงเหวินคือภาษาจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ จงเหวินภาษาจีนหนี่ฮุ่ยเจียงโกหยู่มา คำนี้ใช้ในไต้หวันเท่านั้นนะคะ คุณพูดจีนกลางได้ไหมหนี่ฮุ่ยเจียงโกหยู่มา คุณพูดจีนกลางได้ไหมหนี่ฮุ่ยเจียงไทหยู่มา คุณพูดไทยได้ไหมหนี่ฮุ่ยเจียงไทหยู่มา คุณพูดไทยได้ไหม เวลาอยากจะถามเพื่อนๆต่างชาตินะคะ ว่าพูดไทยได้ไหมก็คือถามคำนี้นะคะ ปกติใช้คำนี้ก็ได้นะคะหนี่ฮุ่ยเจียงไต้หวันหัวมา คุณพูดไต้หวันได้ไหมหนี่ฮุ่ยเจียงไต้หวันหัวมา คุณพูดไต้หวันได้ไหมหนี่ตงอิงเหวินมา คุณเข้าใจภาษาอังกฤษไหมหนี่ตงอิงเหวินมา คุณเข้าใจภาษาอังกฤษไหม อิงเหวินแปลว่าภาษาอังกฤษนะคะ อิงเหวินภาษาอังกฤษหนี่ฮุ่ยเจียงอิงเหวินมา คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมหนี่ฮุ่ยเจียงอิงเหวินมา คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมฮุ่ยเจียงแปลว่าพูดได้ไหมนะคะฮุ่ยเจียงก็คือพูดได้ไหม我可以说但不会写ฉันพูดได้แต่เขียนไม่ได้我可以说但不会写ฉันพูดได้แต่เขียนไม่ได้ ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกันกับคำเมื่อกี้นะคะ我可以讲但不会写ฉันพูดได้แต่เขียนไม่ได้我可以讲但不会写ฉันพูดได้แต่เขียนไม่ได้我可以说但看不懂ฉันพูดได้แต่อ่านไม่ออก我可以说但看不懂ฉันพูดได้แต่อ่านไม่ออก我正在学国语ฉันกำลังเรียนภาษาจีนไต้หวัน我正在学国语ฉันกำลังเรียนภาษาจีนไต้หวัน我会讲一点点ฉันพูดได้นิดหน่อย我会讲一点点ฉันพูดได้นิดหน่อย หรือจะใช้คำนี้ก็ได้นะคะ我会讲一点点ฉันพูดได้นิดหน่อย我会讲一点点ฉันพูดได้นิดหน่อย我听懂一点点ฉันเข้าใจนิดหน่อย我听懂一点点ฉันเข้าใจนิดหน่อย那是什么意思หมายความว่าไง那是什么意思หมายความว่าไง你懂我讲话吗เธอฟังฉันพูดเข้าใจไหม你懂我讲话吗เธอฟังฉันพูดเข้าใจไหม我不懂ฉันไม่เข้าใจ我不懂ฉันไม่เข้าใจ我懂一点ฉันเข้าใจนิดหน่อย我懂一点ฉันเข้าใจนิดหน่อย我不知道ฉันไม่รู้我不知道ฉันไม่รู้你讲慢一点คุณพูดช้าๆหน่อย你讲慢一点คุณพูดช้าๆหน่อย你可以再讲一次吗คุณพูดอีกครั้งได้ไหม你可以再讲一次吗คุณพูดอีกครั้งได้ไหม你会讲几个语言คุณพูดได้กี่ภาษา你会讲几个语言คุณพูดได้กี่ภาษา国语很难ภาษาจีนยากมาก国语很难ภาษาจีนยากมาก泰文很容易ภาษาไทยง่ายมาก泰文很容易ภาษาไทยง่ายมาก泰文很难看懂ภาษาไทยอ่านยาก泰文很难看懂ภาษาไทยอ่านยาก你的国语讲得很好คุณพูดภาษาจีนได้ดีนะ你的国语讲得很好คุณพูดภาษาจีนได้ดีนะ你讲话很清楚คุณพูดได้ชัดเจนดี你讲话很清楚คุณพูดได้ชัดเจนดี เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ เพื่อนๆหัดพูดได้คล่องกันบ้างหรือยังคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ